สวยไหมเพื่อนๆดูจุดไคลแม็กซ์ที่สุดดูในตัวเรือนกลไกต่างๆดูพระเจ้าจอร์จมันยอดมากโดยภาพรวมยังกันน้ำได้อีกด้วยนึกภาพว่าเพื่อนๆเนี่ยแบบไปงานแต่งงานอะไรต่างๆเนี่ยใส่นาฬิกาเรือนนี้เข้าไปคือเหมาะมากถ้าให้งบ200แล้วให้หานาฬิกาที่หรูดูแพงใส่ไปออกงานใส่ไปเที่ยวดูเป็นทางการอ่ะดูดีผมมองว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ที่สุดในงบนี้ซึ่งตัวนี้เป็นนาฬิการุ่น PESIRM นะครับฟึบ ปับนี่พระเจ้าจอร์จเป็น Stanless Steel แท้ๆเลยแทบทั้งเรือนเลยนะครับมีบางส่วนที่อาจจะมีการบวก zinc เข้ามาโดยตัวนี้จะเป็นสีสแตนเลสบวกกับสีทองรวมถึงในตัวเรือนนาฬิกาด้วยนอกจาก Stanless Steel ที่มันแข็งแรงและแบบทนแล้วเนี่ยบริเวณหน้าจอของเขายังเป็นจอแบบ hardlex ด้วยถ้าเกิดคนเล่นนาฬิกาส่วนใหญ่จะรู้กันดีว่าหน้าจอแบบ hardlex จะมีอยู่ในพวกนาฬิกาแพงๆหลายตัวเลยจะทำให้เกิดรอยได้ยากและแข็งมากกว่าหน้าจอมือถืออีกด้วยนี่ดูด้านข้างนะครับโอ้โหเจ๋งมากนี่ดูด้านหลัง PESIRM นะครับวิธีการปลดเราก็บีบตรงนี้ปึ๊บแล้วก็ดึงออกมาเห็นไหมง่ายมากให้ตัวปรับสายมาด้วยผมแกะพลาสติกบริเวณตัวสายของเขาออกและสวยไหมเพื่อนๆดูโคแวววับมากและที่ผมคิดว่าจุดไคลแม็กซ์ที่สุดดูในตัวเรือนมันจะเป็นกลไกต่างๆโคตรเท่นะครับโอ้โหดูส่วนตัวสายก็จะมีการเล่นกับแสงตรงบริเวณจุดใกล้ๆตัวอักษรโรมันจะเป็น luminescent ถ้าเกิดอยู่ในที่มืดมันจะเรืองแสงได้ด้วยนะครับส่วน knob จะให้มาแบบนี้เราก็หมุนปรับเวลาตั้งเวลาเสร็จเราก็กดสวยมากทุกคนดูด้านในแบบออกแบบมาโอ้ยนอกจากเอาชนะเรื่อง budget ไปแล้วเนี่ยยังเอาชนะเรื่องความสวยอีกด้วยจะมีน้ำหนักอยู่ที่90 กรัมเดี๋ยวผมจะลองใส่เพื่อนๆดูนะครับของผมเนี่ยมันจะเหลือตรงนี้เดี๋ยวผมจะถอดออกสักข้อ2ข้อนี่นะครับจะถอดฝั่งละข้อแล้วกันนะมาในที่สุดก็ปรับเสร็จแล้วแล้วเพื่อนๆดูโอ้โหพระเจ้าจอร์จมันยอดมากโดยภาพรวมยังกันน้ำได้อีกด้วยนึกภาพว่าเพื่อนๆเนี่ยแบบไปงานแต่งงานอะไรต่างๆเนี่ยใส่นาฬิกาเรือนนี้เข้าไปคือเหมาะมากหรูหรามาเฮามากดูแพงมากทุกคนในขณะที่ราคามันหลักร้อยแล้วถ้าเกิดมีโค้ดอื่นๆส่วนลดอีกโอ้โหรับรองว่าคุ้มๆอ่ะก็หากใครสนใจนะครับสั่งผ่านตะกร้าที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยไปกัน